Isuzu MU-X คันนี้นะครับ ถอยหลังทีไรมีเป็นต้องอมยิ้มทุกทีเลยครับ
ครับวันนี้นะครับพามาพบกับ MU-X อีกคันหนึ่งรอๆเลยคันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นคันไหน นี่ครับคันนี้ Isuzu MU-X โฉมปัจจุบันนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นตัว RS ไม่ได้ปีใหม่มาก สีเทายอดนิยมเลย คันนี้สวยมากครับ แต่งกำลังดีล้อเงาวับเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาเลย ยางก็ Toyo Tires Open Country ครับ นี่ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็เป็น Profender นะครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว OEM นะครับ สำหรับ OEM แล้วมันจะมาพร้อมกับตัวสปริงหน้านะครับ OEM จะเป็นการปรับทางเดียวนะครับ คือปรับขา rebound นะครับ สำหรับตัว OEM นะครับ หลายคนคงมีคำถามว่า ถ้ามันปรับได้ทางเดียวทำไมเราไม่ไปเล่น Queen Series ครับ ทั้งที่ราคา Queen Series ถูกกว่า แล้วก็ปรับระยะปรับระดับได้เช่นกัน ต้องบอกว่าตัว OEM นะครับ มันจะมีความแตกต่างอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นโช้ค upside down ครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมหามุมแป๊บนึง นี่เห็นไหมฮะ ตัวกระบอกโช้คมันจะอยู่ด้านบนนะครับ และตัวแกนมันอยู่ด้านล่าง การที่มันเป็นโช้ค upside down นะครับ มันจะมีการตอบสนอง ได้ดีกว่าครับ กับตัวที่เมื่อเปรียบเทียบกับตัวที่เป็นกระบอกอยู่ข้างล่างนะ ซึ่ง Queen จะอยู่ข้างล่างครับ แต่ตัว OEM กระบอกอยู่ด้านบนครับ
ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านหลังก็จะสปริงเป็น progressive จาก Profender แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้ 2.5 แต่ว่าก็เป็น one way นะครับกระบอกก็จะ ใหญ่ ๆ แล้วก็ตัว กระบอกโช้คเองก็ ลำๆหน่อยฮะ พอกระบอกมันใหญ่นะครับ แล้วปริมาณน้ำมันในระบบมันเยอะนะครับ อาการ fade ของโช้คหรืออาการที่พอใช้งานนานๆร้อนๆแล้วมันจะมีการ fade ก็จะช้าลงน้อยลงนะครับ หรือบางทีอาจจะไม่เกิดเลยขึ้นอยู่กับการใช้งานในแต่ละรอบในแต่ละการวิ่งครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ก็เป็นขั้นตอน ทำหมุดเชื่อมนะครับ แล้วก็ทำฉากรับแรงนะครับ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงนะครับ ให้กับตัวหมุดของเรานะครับ จากนั้นนะครับก็เป็นการเก็บรายละเอียดงานที่เราเชื่อมไปนะครับ เพราะว่าเวลาเชื่อมนะครับจะมีเรื่องสะเก็ดเอยเรื่องรอยตัวฉากเอยนะครับจะมีการแบบทำความสะอาด แล้วก็เคลียร์หน้าผิวตรงนี้ใหม่นะครับ ก่อนจะทำความสะอาดแล้วก็ทำสีครับ
ก่อนมาติดตั้งตัว zlink นะครับ ลูกค้าปรับโช้คหลังอยู่เบอร์4ครับ เดี๋ยวหลังจากติดตั้งไปแล้ว ผมคิดว่าน่าจะลงได้เหลือประมาณเบอร์ 3 หรือไม่อาจจะลงไปถึงเบอร์ 2 ได้เลยครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการเก็บรายละเอียดตัวงานเชื่อมนะครับ ลบพวกคมพวกเหลี่ยมต่างๆนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานออกมาสวยและดูดีที่สุดครับ พามาดูด้านนอกกันบ้างนะครับ คันนี้ด้านหลังเป็นกันชนหลังจาก Overland นะครับ รุ่น Rocky แล้วก็มีขอลาก เรือ ขอลากจูงครับ จาก Overland เช่นกัน แล้วก็มีตัวปลาหมึกปิดขอไว้ครับ แล้วก็มีสายลากซูบีม ก็มีกิมมิคดีนะครับ ดูแบบไม่ได้ตึงตังหรือดูแข็งจนเกินไป ส่วนด้านหน้านะครับ ก็ใช้กันชนจาก Overland เช่นกันครับ เป็นตัว คานล่างเล็กๆครับ ดูไม่เขาเรียกว่าดูไม่เกะกะ ดูไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนเกินไป แต่ก็สามารถใช้งานได้ดี พร้อมกับติดไฟ LED นะครับ เป็นไฟ track bar ไฟยาวอะประมาณนั้น เอาไว้ส่องระยะใกล้ๆ ก็ถือว่าสวยลงตัวครับ
เมื่อเราทำความสะอาดผิวและเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการพ่นสีกันสนิมนะครับ ซึ่งสีที่เราใช้จะเป็นสี Undercoat นะครับ จากบอสนี่ซึ่งตัวนี้จะ ไม่เชิงเป็นสีสักทีเดียวนะครับ มันเป็นซิลิโคนยางครับเคลือบตัวผิวแล้วก็ กำจัดพวก การเกิดสนิมบริเวณชิ้นงานได้ค่อนข้างดีครับ ซึ่งไอ้สีกันสนิมตัวนี้นะครับ มันสามารถพ่นจุดอื่นได้ด้วยนะ ถ้าใครแบบอยากพ่นช่วงล่างเองพ่นส่วนอื่นๆที่เป็นสนิมเองก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ใครสนใจจะทักมาแต่ผมส่งรูปให้ดูทีหลังครับ เมื่อทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะติดตั้งตัวแขนตัวสลิงนะครับ เข้าไปกับตัวรถ นี่ บางเดี๋ยวนะเอาใหม่ โอเค โดยคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นรุ่นตัวบอลจอยนะครับ แขนสีบอลเพื่อให้ดู ลักชูมากยิ่งขึ้น จริงๆสีบอลเองก็ดูสวยครับ ดูเด่นและแพงดี มันจะสีคล้ายๆกลืนๆนะครับ กับตัวกระบอกโช้คเดิมของ Profender ด้วยครับ พอกระบอกโช้คเดิม Profender จะออกสีเงินๆครับ นี่จะเป็นการติดตั้ง ตัวแขนนะครับ จากนั้นเราก็จะดูเรื่ององศาต่างๆครับ ก่อนที่จะขันน็อตนะครับ เพื่อยึดตัวทั้งหมดให้มันเรียบร้อยครับ ตอนนั้นนะครับ เมื่อเราประกอบทุกอย่างเรียบร้อยก็จะทำการขันน็อตนะครับ แล้วก็เช็คน็อต ตัวที่ตั้งไปนะ
เมื่อติดตั้งตัวแขนสลิงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะตัดตัวเกลียวน็อตที่มันเกิดออกมาครับ เพื่อไม่ให้มันมีโอกาสไปบาดยางอะไหล่ได้ครับ เมื่อติดตั้งแล้วก็ตัดตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะถึงขั้นตอนการดึงตัว bubble ที่ห่อกันกระแทกออกนะครับ เพื่อเปิดเผยหน้าตาอันหล่อเหลานะครับ สู่สายตาสาธารณชนครับ จริงๆสีบรอนซ์นี้ก็เป็นสีที่สวยนะ ผมมองว่าไม่ได้โดดเด่นหรือฉูดฉาดจนเกินไป ไม่ได้ดูกลมกลืนมาก แต่ก็ไม่ได้ดูเด่นมาก เป็นของที่แบบ ดูดี ดูมีดีอะไรเงี้ยครับ ซึ่งสีตัวนี้ก็สวยนะ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มครับ ใครอยากได้สีนี้ในรุ่นบอลจอย เรามีให้เลือกติดตั้งได้ครับ เสร็จแล้วก็เช็ดทำความสะอาดกันหน่อยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้ง Isuzu MU-X ตัวโฉมปัจจุบัน คันนี้เลือกติดตั้งเป็นรุ่นบอลจอยแขนสีบอลครับ แบบเชื่อมกับเสื้อเพลา เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาแบบนี้เลยครับ สวยเด่นดูดีครับ การติดตั้งตัว Z-Link ของเรานะครับกับ Isuzu MU-X สามารถติดตั้งหรือว่าใส่ยางอะไหล่นะครับ ได้ปกติครับ ไม่ต้องถอดยางอะไหล่วิ่งครับ ยกเว้นใครอยากซิ่งจะถอดยางอะไหล่อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยครับ อันนี้ต้องเล็งกันหน่อยเพราะว่าลูกค้ามีที่ล็อกยางอะไหล่2ชิ้นครับ ถ้าเล็งไม่ตรงแอบใส่ยากเหมือนกันนะ แต่ก็ใส่มายังไงก็ใส่กลับไปอย่างนั้นครับ ไม่มีปัญหา และแน่นอนครับ เมื่อติดตั้ง Z-Link มันต้องนิ่มได้ครับ เราก็ปรับโช้คหลังลงอีก1เบอร์ให้กับลูกค้าไปครับ เรียบร้อยครับ เมื่อติดตั้งยางอะไหล่เรียบร้อยจะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยครับ เมื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็เอาลงจากลิฟต์ครับ เป็นไงบ้างครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว ดูมีอะไรขึ้นมาเชียว ต้องบอกว่าใครที่อยาก ได้รถที่ feeling ดีขึ้น ขับดีขึ้น ควบคุมรถง่ายขึ้น สามารถปรับโช้คได้นิ่มขึ้น ต้อง Z-Link จาก S.T.B Power เลยครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Isuzu MU-X โฉมปัจจุบันคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆกำลังดีเลยนะ เป็นสายกึ่งลุยๆกึ่งออฟโรดหน่อย มีกันชนเหล็กเล็กๆ หน้าหลังนะครับ แบบใช้งานได้จริงและแข็งแรงทนทาน มีขอลากเรือเผื่อลากจูงนะครับ ช่วงล่างทำมาแล้วพอสมควรก็ถือว่าสายใช้งานลงตัวครับคันนี้ ใครอยากได้เซตแบบนี้นะครับ ไม่เคยทำอะไรเลย หรืออยากได้แบบไหน อยากให้ทางเราแนะนำให้ยินดีครับ คันนี้นะครับ พอถอยหลังมีเสียงดนตรีด้วย น่ารักเชียว
เสียงที่ได้ยินคือเป็นเสียงเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ มันจะมีเสียงดนตรีมาน่ารักมาก เวลาถอยนี่คืออมยิ้มทุกครั้งเลยครับ ต้องบอกว่าคันนี้ไม่ใช่แค่ดูภายนอกหล่อเหลานะครับ ยังมีความน่ารักในตัว และที่สำคัญนะครับ เวลาช่วงล่างโยกรถนะครับ รถนิ่งมาก คุมรถง่ายมาก คือแบบ โดนใจเลยครับคันนี้ ใครอยากได้สไตล์นี้นะครับ หรือทำช่วงล่างแบบนี้สเต็ปนี้เลย แจ้งได้เลยครับ ทางเราจัดให้ สอบถามลูกค้าไปนะครับ ว่าติดตั้งแล้วเป็นไงบ้าง ลูกค้าบอกว่า ตามนี้เลยครับ ใครอยากได้แบบนี้ทักมาครับ ทางเราจัดให้